สวัสดีครับผมวันนี้นะผมก็จะมาอัปเดตนะครับผมเจ้ากล้องงูตัวนี้นะฮะ เจ้า Wi-Fi Endoscope นะฮะ HD 720p นะฮะซึ่งก่อนนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับผมแต่วันนี้ มันมีการอัปเดตของแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับโดยการเปลี่ยนแอปพลิเคชันนะฮะ การเปลี่ยนแอปพลิเคชันของมันนะฮะได้เข้ามาดูในคู่มือของมันครับ นี่ฮะนี่คือคู่มือของมันนะครับ เนี่ยแอปพลิเคชันของมันนะจะชื่อตัวนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับ จะเป็น Instacam นะครับผมเป็นโลโก้นะหรือว่าไอคอนของมันจะเป็นสีเขียวเยี่ยวม้านะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะฮะ โดยที่คุณเอาโทรศัพท์มือถือหรือว่า iPad เนี่ยมาสแกนที่ QR code ตัวนี้นะฮะแล้วก็เข้าไปโหลดได้เลยทั้ง App Store แล้วก็ Google Play นะครับผม โอเคหรือถ้าใครไม่อยากจะสแกนนะก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น iPad นะฮะ เข้าไปที่แอปพลิเคชันตัวนี้ครับ เนี่ยพิมพ์ไปเลยนะครับว่า Instacam เนี่ยขึ้นข้างบนกดเข้าไป มันก็จะขึ้นมาหมดเลย Instacam Instacam Pro นะฮะ ซึ่ง Instacam Pro น่าจะเสียตังค์ เสียไหมไม่เสีย นะแต่ให้แนะนำเป็นตัว Instacam ตัวนี้ นี่ครับแล้วก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยอันนี้ผมดาวน์โหลดแล้วนะ พอดาวน์โหลดมานะฮะก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับนี่ฮะจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะลอง เอาออกมาใช้ให้ดูนะครับนี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ฮะ มีสายนะครับตัวนี้จะใช้การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จแบตมาให้นะฮะ มีตัวหัวแปลงมาให้นะฮะ เป็น USB นะครับ แล้วก็มีตัวเข็มที่เอาไว้หยิบจับพวกกุญแจหรืออะไรที่เป็นของเล็กนะฮะ แล้วก็มีตัวนี้ นี่ฮะเอาไว้เชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi นะฮะแล้วก็เอาไปติดกับมือถือได้นะฮะมีกาว 3M มาให้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเชื่อมต่อเลยนะฮะง่ายๆครับก็แค่เชื่อมต่อเข้าไปนะครับ ดูดีๆนะครับมันจะมี charger นี้เอาไว้ชาร์จนะรูนี้ เรามาที่รู Camera ตัวนี้นะฮะ ปึ๊บโอเค กดเปิดเครื่องนะฮะ นี่ฮะก็จะมีไฟมา ไฟตัวนี้ก็หมุนเปิดปิดตัวนี้ครับนี่ฮะ เห็นไหมนี่ครับมันก็จะมีสัญญาณขึ้นเป็นสีฟ้าสีเขียว นะครับหลังจากนั้นนะให้เรามาที่ตัวนี้ครับ ดูนะ โอเค มาที่ตั้งค่านะครับแล้วก็ไปที่ Wi-Fi นะฮะ นี่ฮะมันจะขึ้น Instacam นะฮะแล้วก็ตามด้วยรหัสของเลขเครื่องนั้นนะฮะก็เข้า เชื่อมต่อเลย ส่วนรหัสของมันนะอยู่ที่คู่มือนะฮะเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูอีกทีนึงนะฮะผมก็ลืมเหมือนกันนะฮะ รหัสผ่านของมันนะฮะ นี่ครับผม password นะฮะ1234567 8นะครับผม ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เข้าร่วม โอเคหลังจากนั้นก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับง่ายๆครับวันนี้มาอัปเดตให้ฟังเฉยๆนะครับ ปึ๊บแอปพลิเคชันเข้ามาเรียบร้อยแล้ว กดตกลง เขาก็จะมีการสอนอะไรต่างๆนะฮะ เราไม่เอากดตัวไหนเนี่ยจำแล้วกันจำ cover นี่ครับ เห็นไหม เห็นไหม ก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะเขาก็ มีอะไรบ้างนะฮะข้างบนนี้ก็จะมีตัวนี้เป็นอัดวิดีโอเป็นถ่ายรูปนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็น พวกดูอัลบั้มรูปอะไรพวกนี้นะฮะสมมติผมถ่ายวิดีโอ เนี่ยนี่ถ่ายวิดีโออยู่นะ ดูห้องนะฮะก็เอาไว้ส่องพวก ดูตามใต้ท้องรถหรือว่าห้องเครื่องรถนะฮะ หรือว่าพวก CPU คอมต่างๆนะที่เราไม่สามารถตาเข้าไปถึงได้นะฮะโอเคกดดันเรียบร้อย วิธีดูคลิปนะฮะก็มาที่นี้เลย นี่ครับมันก็จะมีคลิปมาให้ ใช่ไหม เรียบร้อยนะครับถ่ายรูปก็เหมือนกันก็กดถ่ายรูปเลยนะฮะแล้วก็มีตั้งค่าตัวนี้นะครับ มีการเคลียร์มีการ setting Wi-Fi นะฮะ ตัวสมุดก็จะเป็น อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะฮะ เรามาดูข้างบนนี่ผมก็พึ่งมาเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการปรับมุมมองนะครับนี่ฮะ กดเข้ามานี้เป็นการปรับมุมมองเรานะครับ เว้ย ดีแอปพลิเคชันนี้นี่ฮะปกติมันจะปรับมุมมองไม่ได้นะอันนี้ปรับได้ไหม นี่ฮะ ปรับมุมมองได้ เจ๋ง อ้าวเมื่อกี้ผมได้ถ่ายไปแล้วใช่ไหมแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ อัปเดตเข้าเครื่องหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปดูที่เครื่องก่อน นี่ครับก็คือพอเราอัปเดตเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะ เซฟเข้าไปในตัวเครื่องเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็น iPhone iPad หรือว่าพวกSamsung Huawei เนี่ยมันจะเซฟเข้าเลยปกติเวลาถ่ายปุ๊บเราต้อง select นะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดหรือว่าบันทึกเข้าเครื่องอันนี้มันจะบันทึกให้เองเลย นี่ครับเห็นไหมฮะ ถือว่าดี นะครับใช้ง่าย <coughs> ใช้ง่ายตอบโจทย์นะฮะค้างนิดนึงนะฮะพอผมเพิ่งมากดเข้าไปวิวใหม่ ปึ๊บเรียบร้อย นี่ครับ มันจะถ้าซูมถ้าไกลๆมันไม่ชัดนะเพราะว่าตัวกล้องนี้ไม่มีโฟกัสนะต้องค่อยๆต้องเอาเข้าไปมันถึงจะชัดเห็นไหม ชัดเลย ถ้าซูมออกไม่ชัดแล้วเข้าไปมันจะชัดเพราะว่ามันเอาไว้ส่องพวกรายละเอียดเล็กน้อยๆเนี่ยเข้าไปในรูอะไรพวกนั้นนะ ได้หมดเลยนะครับ โอเคสำหรับ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะฮะและเป็นความรู้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะกดถูกใจคลิปด้วยนะครับมาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ Mr. Review นะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ